สิบเลขขายดีงวดวันที่หนึ่งมีนาคม หกแปด หนึ่งสี่ สองเก้า เจ็ดสอง หนึ่งเก้า หนึ่งแปด ห้าหนึ่ง แปดเก้า หกเก้า แปดศูนย์ เทพคำนวณเลข วี ไอ พี งวดวันที่หนึ่งมีนาคม ให้เลขเด่น ศูนย์ แปด เจ็ด เลขชุดสามตัว สองสามศูนย์ ห้าแปดศูนย์ หนึ่งแปดเก้า สองเจ็ดแปด หนึ่งสามเจ็ด เลขชุดสองตัว ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้า แปดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า หนุ่มเหนือ งวดวันที่หนึ่งมีนาคม ให้เลขวิ่ง แปด เก้า เลขชุดวิน แปด สาม ห้า เจ็ด เก้า เลขชุดสองตัว แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ด เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าแปด ชุดสามตัว เจ็ดแปดสาม ห้าแปดเจ็ด แปดเก้าเจ็ด